เวลาเราจะใส่บาตรแต่ใส่ไม่ถึงพระเราก็จะทำลูกโยนเนี่ยโยนให้พระคนเยอะไงเราก็ต้องทำแบบนี้โยนให้พระแล้วก็ปั้นสดๆไม่มีแป้งไม่มีผงชูรสไม่มีสารพิษเลยเหมาะมากๆแต่ก่อนเด็กๆเห็นประจำเลยพัดเนี่ยมันมาคู่กับอะไรรู้ไหม คู่กับเตาถ่านที่เราจะต้องทำกับข้าวทุกวันนะเราจะทำแบบนี้แล้ววิธีการสานแบบนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรานะฮะ Said grow your hair a lot.
No.
<laughs> อันนี้สายเกินไป it's too late for you.
Yeah. <laughs>
<laughs> สังเกตสิครับว่าปลูกผักเนี่ยแบบโอ้โหงามมากๆเลยนะฮะมีสวนครัวล้อมรอบเลยนะโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากนะครับก๋วยเตี๋ยวปักหม้อ ไก่นะครับอันนี้เป็นฮาลาลคือเป็นแบบมุสลิมทานได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาถึงที่จอดรถของ ท่าเรือนะครับที่อยู่ตรงสรรพวุธนี่เองนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ตลาดบางน้ำผึ้งกันนะครับนี่มาถึงก็หิวข้าวเลยเราก็เลยซื้อขนมปังไส้สังขยามาก่อนนะครับเนี่ยน่ากินมากๆเลยนะครับวันนี้เรามากับเพื่อน ชาวต่างชาตินะครับ Can you introduce yourself to the people?
Okay, I'm Hassan and I'm originally from Pakistan, but I lived in Saudi Arabia.
Oh wow.
So I've come from there and I am working now in Thailand and I'm liking it.
Yes, so we will experience the market
Yes. Yes, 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 yes.
soon, right? Okay, so what is the thing that you want to see?
So I'm very excited about the ferry boat. We are crossing the river
Ah, yeah.
and then experiencing the green lung of Bangkok.
Okay, so let's see.
<laughs> Yes.
We will go to see the thing that you like. This is also the very, very old shop like this. But it's come from China.
Mm.
Chinese style. อันนี้ก็เป็นร้านของจีนนะครับ
Okay.
ซึ่งแบบย้ายมาอยู่นานแล้ว เราอธิบายให้เพื่อนฟังว่าคนจีนสมัยก่อนนะย้ายมาที่ประเทศไทยในหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยก็นำเอาวัฒนธรรมแล้วก็อาหารการกินนะครับ โดยเฉพาะร้านขนมเปี๊ยะแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับ น่าสนใจมากครับ ตอนนี้ถ้าใครจะมาตลาดบางน้ำผึ้งนี่มีการสร้างที่จอดรถแล้วนะครับเนี่ยดูสิดีจังเลยสมัยก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแต่ว่าเราจะให้เขาลงมาก่อน มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ข้ามมาได้นะครับ จากฝั่งนู้นเขาเรียกฝั่งธนบุรี หรือว่าฝั่งบางกะเจ้านั่นเองนะครับ ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน เดี๋ยวเราจะลงเรือกันครับ
Oh, okay. Nice.
ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ก็กำลังข้ามมาประหยัดเวลา เพราะว่าถ้าไปข้ามสะพานก็จะอ้อมมากเลยฮะ คนกรุงเทพก็จะหา ชีวิตแบบนี้ยากมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งบางกะเจ้า เราก็จะไปขี่จักรยาน เที่ยวที่ฝั่งบางกะเจ้า ซึ่งจะมีอากาศที่ดีมากนะครับบางกะเจ้าเปรียบเสมือนปอดของกรุงเทพนะครับบางกะเจ้าเนี่ยถ้าดูจากผังแผนที่เนี่ยก็จะเป็น จุดโค้งเขาเรียกถูกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยล้อมโค้งนะเกือบจะเป็นเกาะอยู่แล้วนะครับ เราก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้ คนละเท่าไหร่พี่5 บาทเอง คนละ 5 บาทเองนะครับ อันนี้เป็นวัดเรียกว่าวัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ เราก็จะมาขึ้นที่วัดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานกันครับ So are you ready to ride the bicycle?
Yes.
Okay, let's go. เวลาเช่าจักรยานแล้วเนี่ยต้องเก็บใบเสร็จไว้นะครับ ใบเสร็จเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าเวลาคืนจักรยานแล้วอะตอนเราข้ามเรือกลับไปอะเราก็ไม่ต้องเสียค่าเรือ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ เราก็ได้รับข้อมูลอย่างดีเลยนะครับ ขอบคุณก้องจักรยานที่เช่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ Are you ready?
Yes, let's go.
Okay, go. ตรงนี้เป็นสวนมะพร้าวนะครับกำลังลงอยู่ เห็นไหมเรามาข้ามมาแล้วแบบธรรมชาติเปลี่ยนไปมากเลยจากกรุงเทพมามีอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้ป่าจากนะครับ มีนกด้วย one two three one two three สวยเลยอะ
Where is the market?
The Google Map ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแห่งความสับสนนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนดี I choose this way ไปทางซ้าย <laughs> เลือกแล้ว
Okay.
อาบแดดธรรมชาติสุดๆ เรามาถึงแยกวัดใจอีกแล้วนะครับ แต่เราก็เจอป้ายอันเลือนลางนะครับ ซึ่งให้รู้ว่าเรากำลังจะไปทางขวาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ ตอนนี้เราหยุดพักนิดนึงนะครับ ขี่จักรยานซะเหนื่อยเลย แต่ว่ามีความสุขมาก อากาศดีมากๆเลยนะครับ ไม่เชื่อเลยนะครับว่าสถานที่แถวนี้เป็นกรุงเทพของเรานี่เองนะฮะ เราจะเห็นสวนต่างๆนะครับ ตรงนี้เรามาหยุดที่ สวนมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีท้องร่องต่างๆนะฮะ สังเกตสิครับว่าปลูกผักเนี่ยแบบโอ้โหงามมากๆเลยนะฮะ มีสวนครัวล้อมรอบเลยนะ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดบางน้ำผึ้งแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเดินเข้าไปครับในตลาดไปดูซิว่ามีอะไรกันข้างในครับ ฝั่งนี้จะเป็นคลองเล็กๆเป็นคลองแยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งนู้นนะฮะตรงนี้สมัยก่อนเราจะเป็นเกษตรกรรมก็จะขุดคลองรัชกาลที่5ก็จะขุดคลองไปทั่วเลยโดยเฉพาะส่วนนี้ก็จะเป็นแหล่งเกษตรกรรมก็จะใช้เรือนะครับเดินทางเข้ามาแล้วก็เข้าบ้านตรงนี้จะมี การสอนเด็กๆนะฮะปลูกผักนะครับปลอดสารนะเนี่ยจะมีเป็นแปลงสาธิต นะครับในการปลูกผักต่างๆอันนี้จะเป็นไอเดียที่ดีให้เด็กๆได้ต่อยอดได้ครับ พอเราเข้ามาในตลาดเราก็จะเห็นความเป็นพื้นเมืองความเป็นไทยนะฮะนี่เป็นผ้าขาวม้านะครับก็สวยงามดี พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับมีใส่แพคเกจจิ้งใส่กล่องนะครับสำหรับเป็นของที่ระลึก แต่ก่อนเด็กๆเห็นประจำเลยพัดเนี่ยมันมาคู่กับอะไรรู้ไหมคู่กับเตาถ่านที่เราจะต้องทำกับข้าวทุกวันนะเราจะทำแบบนี้แล้ววิธีการสานแบบนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรานะฮะซึ่งในอดีตเอาไว้พัดหรือว่าเวลาร้อนเนี่ยไม่มีแอร์พัดลมก็ไม่มีเราก็ใช้พัดแบบนี้นะฮะโบก work มากเลยครับเนี่ยอันนี้เอาไว้นะครับเด็กๆเวลาเราเล่นกันสมัยก่อนใช้ตัวนี้เล่นกันนะฮะเราก็ยังมาเห็นได้ที่นี่นะครับขายละ50 บาทจะยิงได้เป็นก้อนๆใส่ไว้ตรงนี้แล้วดึงหนังกระติกเขาเรียกหนังกระติก แล้วยิงอย่างนี้คุณพี่เปิดทุกวันไหนอะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้า
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์
อ๋อแล้วช่วงนี้เงียบเหรอพี่
เงียบตั้งแต่หลังโควิดมาแล้วค่ะคุณ
อ๋อหลายปีแล้วสิ
จ้า ก่อนหน้านี้ดีมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทนะคุณพี่ขายเครื่องหอมใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะ
จ้าจ้า
<laughs> ดูสิครับโควิดมานะเห็นไหมก็ทำให้ทุกอย่างซบเซาแม้แต่ตลาดบางน้ำผึ้งอันนี้ว้าว สมัยก่อนเด็กๆก็ไม่มีอะไรจะเล่นหรอกครับสมัยนี้ วิถีชีวิตของเด็กก็เปลี่ยนไปเล่นเกม มือถือเล่นมือถืออะไรก็ไม่รู้อะไรๆก็มือถือหมดทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายสมัยก่อนการเล่นเด็กนะเราจะเล่นว่าวนี่นะวิ่งทั้งวันเลยวิ่งอยู่ในสนามเนี่ยนะลืมไปเลยว่าวิ่งกี่ชั่วโมงร่างกายแข็งแรงมากเลยครับกับการละเล่นโบราณเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะชิมมะม่วงไขตึกนะครับว่าเราจะต้องไขตึกหรือเปล่า อร่อย ให้ เข็มชิมเนาะอร่อยไหม โอเค see
What is this?
very traditional inside have the sticky rice
<laughs>
yeah คุณพี่ใบที่ห่อคือใบอะไรอ่ะอ๋อใบจากอันนี้ใช้ใบจากอ่อนมาห่อเวลาเราจะใส่บาตรแต่ใส่ไม่ถึงพระเราก็จะทำลูกโยนเนี่ยโยนให้พระคือเหมือนใส่บาตรนั่นเองอ่ะแต่ว่าคนเยอะไงเราก็ต้องทำแบบนี้โยนให้พระเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยวัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงคือก็เลย apply ไปตามวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นด้วยนะครับน่าสนใจมากเลยครับ บอกได้เลยต้องกินอร่อยมากนะครับร้านนี้ แล้วก็ปั้นสดๆไม่มีแป้งไม่มีผงชูรสไม่มีสารพิษเลยเหมาะมากๆกับบรรยากาศของบางน้ำผึ้งเพราะว่าบางน้ำผึ้งเป็นอะไรที่เพียวๆบ้านๆแล้วก็ไม่มีมลพิษเลยครับ
What is this?
This is a curry cake
Steamed rice fish cake, right?
and the fish, yes, yeah. มีอะไรบ้างจ๊ะพี่
No.
มีน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วมีนรกปลาย่างนรกปลาสลิด
น้ำพริกกุ้งเสียบนรกปลาย่าง นรกน้ำนรกปลาสลิด
แล้วก็เผาปลาเผากุ้งปลาแดงปลาร้าสับ
พริกเผา โอ้เยอะเลย
แล้วก็มะขามสด
Said grow your hair a lot.
No.
<laughs> อันนี้สายเกินไป It's too late for you. <laughs>
Yeah.
อ๋อตอนนี้ไม่9 โมง <laughs> เขาบอกว่าสายเกินไป มันไปแล้วอะพี่ มีผักอะไรบ้างปลูกที่บางกะเจ้านี่เองเลยเหรอ
ใช่ครับในคุ้งบางกะเจ้าเนี่ยฮะในเกาะกระเพาะหมูเนี่ยครับ
อ๋อ It's organic, no chemical at all.
Oh, okay.
They grow here.
Mm.
ตอนนี้เราก็มานั่งกินอาหารตานจานแปลกนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวปักหม้อไก่นะครับ อันนี้เป็นฮาลาลคือเป็นแบบมุสลิมทานได้นะครับ จานนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่
ชิมดูก่อนรสชาติแล้วค่อยปรุงนะ
ได้ครับ
อันเนี้ยคือยำมาแล้ว มีรสชาติในตัวทุกอย่างเลยแต่ว่าต้มยำเนื้อ
ต้มยำเนื้อใช่ไหม
อันนี้ก็ยำแต่ไม่เผ็ดอย่างเดียว
ไม่เผ็ด
ลองชิมดูก่อน
รสชาติดีเกือบไม่ต้องปรุงเลยครับบอกให้
Mm-hmm.
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมาก ปักหม้อยวน เราจะชิมดู
Mm.
อร่อยมากๆ อร่อยนัวไม่ต้องปรุงเลยครับ อันนี้ขนมไข่ปลาของร้านคุณพี่อะไรครับ
คุณป้าโสภาจ้ะ
คุณป้าโสภา ขนมตาลแล้วทำจากอะไรนะครับ แป้งข้าวเหนียวนวด
แป้งข้าวเหนียว
อ๋อ แล้วก็เอาไปต้มกับน้ำเชื่อมเหรอ
ต้มในน้ำเชื่อมค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ รูปร่างเป็นอย่างนี้ ไม่เคยเห็นเลย ปกติเราจะเห็นเป็นขนมตาลที่เป็นฟูๆ ถ้วย
แถวสุพรรณก็เยอะ
ๆ
ค่ะ
เนิบเนิบ หวานหวานนวลนวลหอมหอมลูกตาลเลย อร่อยด้วยครับ Something the taste strange. อ๋อ
It's more like ginger.
I like ginger, something like that. ขมิ้นขาว โดนหลอกซะแล้ว
Okay.
โดนหลอกให้ชิมซะแล้ว ขมิ้นขาวกินสดๆ
Oh.
<laughs> เนี่ยเราเดินมาเห็น ฝรั่งขี้นกที่เขาเรียกว่าโอ้ยฝรั่งมาแล้วฝรั่งขี้นก สมัยก่อนคือฝรั่งที่ดาดดื่นนะเขาเรียกเป็นฝรั่งพื้นบ้านนะฮะคนเห็นประจำเลยคนก็รู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าของฝรั่งพันธุ์นี้เลย ไปกินฝรั่งเวียดนาม ฝรั่งกิมจูบ้างอะไรบ้างนะฮะจนวันนี้ฝรั่งขี้นกได้ถูกลืมเลือนจนเหลือน้อยพอเหลือน้อยปุ๊บก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเทรนด์หรือการทำงานเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการหายากนะครับการสร้างตัวตนหรือการสร้างความโดดเด่นใน Product ของคุณเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควรใส่ลงไปคือเรื่องที่หาไม่ได้ character ที่โดดเด่นนะฮะหายากสิ่งเหล่านี้จะทำให้ Product ของคุณมีมูลค่าขึ้นเหมือนกับฝรั่งขี้นกเนี่ยแต่ก่อนมีเยอะนะฮะคนก็เห็นว่าไม่มีค่านะครับ ก็เรียกดูถูกฝรั่งชนิดนี้แต่วันนี้เป็นฝรั่งที่โดดเด่นมากๆคุณดูสิครับ เนื้อข้างในสีแดงนะฮะข้างนอกเป็นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหน อร่อยมากๆ ไม่ฝาดเลย แล้วก็เนื้อกรอบ หวานกินได้ถึงไส้เลยครับ โลเท่าไหร่พี่ โลละ90แล้วนะครับ คุณจะบอกให้ ข้างนอก 120 นะคุณ ดูสิครับ เราก็จบทริปลงด้วยการซื้อของนะครับ หลายหลากมากมายนะครับ ไม่รวมถึงการกินด้วยนะครับ กินตลอดทางเลยครับ มีความสุขมากๆสำหรับบรรยากาศเช้าๆ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ หากคุณมีเวลาคุณมาได้นะครับ ที่ตลาดบางน้ำผึ้งแห่งนี้ครับ เสียดายนิดนึงช่วงหลังจากโควิดมาเนี่ยบรรยากาศก็เงียบเหงาลงไปนะครับชาวบ้านก็พยายามสู้กับเศรษฐกิจนะฮะมีการขายของอะไรต่ออะไรแต่บรรยากาศแล้วก็เสน่ห์ของ ตลาดบางน้ำผึ้งก็ยังคงอยู่นะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้แวะเยี่ยมตลาดบางน้ำผึ้งกันนะฮะ How about your feeling?
Oh, I love this place absolutely. It's such a traditional market and very nice experience.
Yeah.
I really love the place.
Okay. Hope you love it and come back again.
Yes, I was introduced to so many new things, desserts, Thai desserts, and oh God, it was like too much.
Yeah. <laughs> And also hair treatment, right?
Yes.
<laughs> Maybe next time you like grow hair a lot.
<laughs> And yes. Yeah.
<laughs>
<laughs> Yes.
Okay, thank you very much to join me.
Thank you so much for bringing me in here.
Yes, and you wear the very beautiful shirts.
And yes. Oh, yes, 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 yes.
Yes.
It's by your brand, right?
ครับ
Thank you.
ที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ
Mm, mm,
จากอัคราแบรนด์นะครับ
mm.
เป็นเสื้อผ้า Summer Collection ในปี 2025 นี้นะครับ ใส่แล้วสวยงามนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยนะครับ สามารถที่จะ Search เข้าไปดูนะครับ แล้วก็สามารถดูคอลเลกชันใหม่ๆของเราได้ในสื่อออนไลน์ของอัคราของเรานะครับสำหรับคลิปต่างๆ ต่อไปว่าจะเจอกันอย่างไรเมื่อไหร่ อย่าลืมติดตามเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Bye bye. <laughs>
ตอนนี้เราก็ได้เสื้อเกือบจะสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นงานปักมือล้วน 100%เลยนะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของวันวาเลนไทน์นะฮะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อคู่รักนะครับ หัวใจที่จะต้องมาบรรจบกันเพื่อความสมบูรณ์แบบในความรัก อันนี้คือคอนเซปต์ของเสื้อตัวนี้นะครับ ภายใต้แบรนด์อัคราของเรานะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองนะฮะ ทั้งหมดนี้เป็นงานแฮนด์เมดซึ่งสำเร็จรูปแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะสั่งทำเสื้อเทศกาลต่างๆนะครับ ติดต่อเราเข้ามานะครับ